สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะคะกับรายการ ZAAB TODAY ค่ะเราจะมาขยี้เขย่าเกาทุกที่ทันทุกกระแสแชร์ได้ทุกข่าวไม่มีมั่วค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟแล้วก็ชมพู่ค่ะ
ครับผมเรายังมีข่าวมาฝากเยอะแยะมากเช่นเคยนะฮะตอนนี้อากาศบ้านท่านเป็นยังไงเม้นมาบอกเราหน่อยทางแฟนเพจช่องเก้า
ค่ะ โอ้โหตอนนี้ บ้านหนูยังกับเออมีน้ำตกกลางบ้าน
<laughs> ทำไมอ่ะ
ช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่เราจะเช็คว่ายางขอบกระจกเราเสื่อมหรือยังหลังคาเรามีรั่วตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อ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  เออ
รั่วเป็นจุดๆอืม
เหรอ ก็ต้องซ่อมไงก็ดีแล้ว
ก็ ให้ช่างมาดูแล้วเรียบร้อยบ้านของคุณเราเป็นยังไงบ้าง
เออนะฮะเม้นมาบอกเราหน่อยละกันนะครับตอนนี้ก็พื้นที่ไหนฝนตกบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวานนี้โอ้โหตกหนัก
อุ้ยบางที่หลังคงหลังคาปลิวไปเลยนะพี่ก๊อฟป้ายหล่นนะคะเพราะลมแรงมากๆวันก่อนเครื่องบินลงไม่ได้หลายลำเลย
ใช่ เออ
ค่ะ
นะครับอ่ะนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับเขามีข่าวมาออกมาอันนึงนะฮะเป็นข่าวปลอม
อืม อืม
ยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งกรณีที่บอกว่าพายุหอยหมี เข้าไทย วันที่เก้าถึงสิบสามพฤษภาคมนะฮะทางกรมอุตุนิยมวิทยานี่ยืนยันแล้วว่าไม่มีนะ อันนี้มันข่าวปลอมนะฮะ ไม่มีชื่อพายุนี้ในสารระบบเลย
ต้องเช็คดีๆนะคะเพราะว่า
เออหลายๆคนตกใจไงก็แชร์กันใหญ่เลย
โอ้โหบางทีเป็นแชร์ข่าวมั่วนะต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะที่เห็นว่าช่วงนี้ฝนตกหนักๆนะคะก็จะเป็นจากพายุฤดูร้อน
เออ ครับ
ที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะคะโดยลักษณะเนี่ยจะเป็นพายุฝนฟ้าคะนองค่ะลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะก็เลยจะวอนขอนะประชาชนเช็คให้ดีนะคะอย่าแชร์หรือส่งต่อข่าวลือนี้นะคะแล้วก็คอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศและประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาเท่านั้น ข่าวปลอมเยอะมากนะคุณผู้ชมบางทีเนี่ยบางทีเราเองเนี่ยนะสไลด์ไปเจออ่านตอนแรกยังตกใจ
ใช่ ใช่ใช่
เราก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีปุ๊บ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 เอาบางทีเป็นเว็บพนันบ้างล่ะ
ครับ
บางทีส่งต่อไปเรื่องราวที่ไม่ดีบ้างล่ะ
อืม
อืม
ระวังอ่ะระวังแล้วกัน
ระวังค่ะ
เช็คให้ชัวร์อย่ารีบแชร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแต่อันนี้แน่นอนนะฮะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำได้ไหมเราเคยเล่าไป กรณีของพายุงวงช้าง
ค่ะ
เกิดขึ้นที่ภูเก็ต
อืม
จำได้ไหมที่คนเขาถ่ายมาได้อะฮะ
จำได้ ค่ะ
ล่าสุดมาอีกแล้วนะครับครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะฮะเกิดขึ้นวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ
อืม
สิบเอ็ดนาฬิกาลองชมภาพฮะ นี่คุณผู้ชมครับ
อุ้ย
เนี่ยช่วงนี้มาบ่อยนะ พายุงวงช้างนะครับภาพที่เห็นเนี่ยนะครับเป็นพายุงวงช้างขนาดใหญ่ กำลังดูดน้ำทะเลครับหมุนวนขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรุนแรงนะครับเกิดเป็นสายพายุสีขาวโพลนนะครับพาดจากเมฆลงสู่ผิวน้ำเขาบอกอยู่ห่างจากชายฝั่งบ้านเพประมาณแค่ห้าไมล์ทะเลเท่านั้น ภาพที่เห็นท่านหลายๆคนบอกว่าโอ้ย เหมือนเห็นในหนังเลยอะ
ใช่
เนาะมันน่ากลัวไงนะครับโชคดีฮะเขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเรือประมงหลายๆลำนะฮะที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ยสามารถที่จะควบคุมเรือไว้ได้นะแล้วก็สามารถที่จะเข้าฝั่งได้โดยที่ปลอดภัยทั้งหมด
ค่ะ
ไม่มีทรัพย์สินเสียหายแต่ประการใด ไอ้พายุงวงช้างครั้งนี้คุณผู้ชมครับมันเกิดขึ้นประมาณสิบนาที
นานอยู่นะ
นาน
นานนะ
นานน่ากลัวนะฮะเป็นเราอยู่นั้นเราก็โอ้โหระแวงอ่ะดูดิคุณผู้ชมดูใกล้ๆดิ
ค่ะ แล้วใจเราคิดไม่รู้มันจะใหญ่ขึ้นขนาดไหนอะเนาะ
ใช่นะฮะแต่เขาบอกว่าพอครบสิบนาทีเนี่ยมันค่อยๆสลายหายไปนะฮะท่ามกลางสภาพอากาศที่ยังคงมืดคลึ้มแล้วก็มีลมที่พัดแรงฝนก็ตกไปปลอยนะฮะหลายพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ครับมีการเตือนชาวเรือแล้วก็ชาวประมงนะครับว่าให้ระมัดระวังโอ้ยดูภาพนี้สิ
มีหลายอันเหรอ
โอ้โห เป็นเราอยู่ตรงนั้นทำไงอะชมพู่
หนูออกให้ไกลที่สุด
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่เราจะเห็นนักโซเชียลบางคนที่อยากจะถ่ายภาพให้ใกล้เท่าไหร่ยิ่งดี แต่บางทีอันตรายนะคุณผู้ชม
ไม่ได้นะ
ออกห่างดีกว่าเราไม่รู้จริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้นะฮะเขาก็เตือนภัยนะครับบอกว่าคนแถวนั้นเนี่ยก็ระวังแล้วกันแล้วก็ให้ติดตามข่าว
ค่ะ
จากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดเผื่อว่ามันจะมีเหตุอะไรที่มันไม่น่าไว้วางใจเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าไอ้จากเหตุการณ์นี้เองนะครับชาวระยองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบหลายๆพื้นที่ฮะเขาบอกว่าก็มีน้ำท่วม
อืม
ฉับพลัน
ค่ะ
นะโดยเฉพาะแยกห้วยโป่ง
โอ
ถนนสุขุมวิทนี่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 นะที่อยู่แถวแถวอำเภอเมืองจังหวัดระยองเนี่ยเขาบอกน้ำท่วมสูงก็มีการเตือนกันว่ารถที่ขับผ่านบริเวณนั้นให้ขับช้าหน่อย
้ ดูสิ
เพราะว่าน้ำมันกระแทกไปเข้าบ้านเรือนชาวบ้าน
ค่ะ
ก็เดือดร้อนกัน แต่ว่าโอเคแหละหลังจากที่รอระบายสักพักนึงมันก็ค่อยๆลงไป
ค่ะ
นะครับระวังหน่อยนะช่วงนี้นะ เออ
ฝนตกน้ำขังเป็นบริเวณจุดๆนะคะ คือบางจุดแต่ที่เขาเป็นพื้นที่ต่ำ
อืม
ตกมันก็จะเขาเรียกว่าก็จะท่วมซ้ำๆซ้ำๆอยู่ตรงนั้นบ่อยๆนะคะ
ใช่ใช่
อืม
ความจริงบ้านเราเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยประมาณสักสองสามวันที่แล้วอะที่ตกหนักๆอะมันก็ท่วมนะ
ค่ะ ใช่
แต่ก็ยังดีที่ระบายได้เร็ว
ค่ะ
อืม
อืม อ่ะ ช่วงนี้ฝนตกมีหลายพื้นที่เลยจริงๆนะคะ เมื่อเวลาฝนตกก็มากับลมที่แรง
ครับ
ลมที่แรงบางทีก็ก่อให้เกิดปัญหาหลายๆอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของต้นไม้ที่หักที่ล้ม
อืม
และถ้าเป็นจุดบริเวณที่มีรถขับผ่านไปพอดี
เออ
ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เหมือนกับผู้หญิงรายนี้ค่ะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตรงจุดที่ต้นไม้กิ่งหักลงมา บังเอิญเป็นจังหวะที่เธอไปพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะเหรอ
ทับตัวเธอแล้วก็รถจักรยานยนต์ล้มไปเลยค่ะ เกิดอาการบาดเจ็บแขนหักนะคะ ไปดูคลิปกันก่อนค่ะ
โอ้โหนี่เหรอ
นี่แหละค่ะ ไม่ใช่กิ่งเล็กๆนะคุณผู้ชม เหตุเกิดขึ้นนะคะ เมื่อเวลา ห้าทุ่มค่ะ ของวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ที่สภ.พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็มีหน่วยกู้ภัยนะคะ ได้รับแจ้งว่ามีประชาชนถูกต้นไม้ใหญ่ ล้มทับได้รับบาดเจ็บค่ะ บนถนนสายพนัสนิคมหนองเสม็ดหมู่หกตำบลหมอนนางอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ ไปถึงที่เกิดเหตุคุณผู้ชมค่ะพบกับนางสาวกัญญาณัฐบุญคุณอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ นอนอยู่ข้างทางนะคะ โดยสภาพแขนขวาหักค่ะ สภาพหน้ารถแตกพังเสียหายนะคะ แล้วก็พบต้นไม้ขนาดใหญ่แบบที่เห็นในภาพเลย ขวางถนนอยู่คุณผู้ชมนี่รถก็พังหมดเลยนะคะ
ครับ
ผู้บาดเจ็บเธอเล่าให้ฟังว่า เธอกำลังขี่รถออกจากบ้านค่ะ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปทำงาน แต่จังหวะพอดิบพอดีเลยค่ะ มาถึงที่เกิดเหตุนะคะ ลมพัดแรง แล้วก็มีต้นไม้ล้ม จังหวะที่ล้มเนี่ยลงมาทับเธอพอดี แล้วก็รถจักรยานยนต์นะคะ มีนายมอสค่ะอายุ สามสิบสอง ปีอยู่ใกล้ๆเห็นเหตุการณ์นะคะ บอกว่าเขาเนี่ยกำลังยืนอยู่ แล้วก็กำลังยืนเพลินๆอยู่ได้ยินเสียงลั่นแก๊ก
โอ้
หันไปเห็นพอดีก็เห็นต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ยล้มขวางถนนค่ะ แล้วก็มีรถจักรยานยนต์เนี่ยผ่านมาพอดีคันนี้แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็ถูกกิ่งไม้ทับรถล้มนะคะ จนได้รับบาดเจ็บก็เลยรีบแจ้งตำรวจ แล้วก็ให้กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเฮียงนะคะ ก็เล่าว่าหลังจากได้รับแจ้งเหตุคุณผู้ชมขาก็รีบมาช่วยผู้บาดเจ็บเลยนะคะ โดยมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ ก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลพนัสนิคมนะคะ แล้วก็มีการประสานเจ้าหน้าที่อบต.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาเร่งแก้ไขนำต้นไม้ออกจากถนนนะคะบริเวณนี้และจับเพื่อเคลียร์เส้นทาง แล้วก็อยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ว่าช่วงนี้นะ เป็นช่วงที่เข้าฤดูฝน แล้วก็มีพายุนะคะ ลมพัดแรงเกิดขึ้นบ่อยๆเลย
ครับ
ริมถนน
อืม
บ้านเราก็เห็นว่าให้ความร่มรื่นนะเนาะเราก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่เอาไว้ข้างทางเยอะมาก
ใช่ ใช่ๆ
ก็อยากจะให้เข้าไปตรวจสอบว่ากิ่งไหนมีความผุความอันตรายก็ให้ช่วงนี้ก็ตัดก็เล็มออกไปซะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซากนะคะ
อืม จริงๆ ช่วงเนี้ยช่วงที่เป็นเหมือนพายุเข้าหรือว่าหน้าฝนมรสุมอะไรเงี้ยผมว่าต้นไม้ใหญ่อะตัดดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะจังหวะช่วงนี้แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
เออเห็นหลายๆหมู่บ้านเขาก็เริ่มตัดกันอยู่
กิ่งเกิ่งอะไรที่มันดูเปราะบางก็ตัดเล็มไปซะเดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งใหม่
อืม ใช่
บ้านผู้ก็เล็มออกเหมือนกันกลัวเพราะว่าต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้าน
โหแล้วช่วงหน้าฝนนะอุ้ยต้นมงต้นไม้หญ้าเยอะขึ้นเร็วไม่ต้องห่วงหรอกก็ตัดก่อน
แล้ว ลมมันแรงนะ ป้องกันไว้ดีกว่านะจ๊ะ
ไปหนึ่งเหตุการณ์นะครับวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วง สี่โมงเย็น
ค่ะ
แถวแถวลาดกระบังนะฮะมีโรงงานเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังนะเห็นชื่อนี้ปุ๊บหลายคนแบบคุ้นแหละต้องเคยเห็นต้องผ่านตานะฮะเฟอร์นิเจอร์ยี่ห้อว่าคิง
ค่ะ อืม
นะครับเขาเกิดเหตุเพลิงไหม้น่ากลัวมากๆคุณผู้ชมครับลองชมภาพฮะนี่คุณผู้ชมครับโอ้โห
โอ้โห
ตอนที่เกิดเหตุนะทุกคนที่เห็นข่าวนะครับพูดแบบเนี่ยเสียงเมื่อกี้เลยอู้หูหมดเลยคือทุกคนตกใจมาก
มันเหมือนภาพ เอ ไอ นะพี่ก๊อฟคุณผู้ชมแต่นี่คือเรื่องจริงนะคะ
ใช่ เพราะว่าโรงงานเนี้ยฮะใหญ่มากแล้วก็มีชื่อเสียงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในย่านที่มีประชาชนพักอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะมากตอนที่มีเหตุเพลิงไหม้เนี่ยฮะมันมีจังหวะหนึ่งนะแล้วก็มันเป็นควันดำครับมันดำแบบว่าแทบจะมองไม่เห็นเพลิงเลย
ค่ะ
เขามีการเอากล้องอินฟราเรดชมพู่เขาส่องเข้าไปโอ้โห ไอ้เพลิงที่มันลุกนี่เนี่ยเนี่ย
โอ้ด้านในความร้อนสูงมาก
มันน่ากลัวมากๆครับเหตุเกิดนะครับแถวๆซอยฉลองกรุงห้าสิบห้าเขตลาดกระบังจังหวัดกรุงเทพมหานครนี่แหละเวลาประมาณสี่โมงเย็นของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับเหตุการณ์นี้ฮะเจ้าหน้าที่ฮะต้องระดมครับรถดับเพลิงนะครับประมาณสามสิบคัน ทีมกู้ภัยนับร้อยชีวิตนะฮะเข้าควบคุมสถานการณ์ครับ จนล่าสุดฮะเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าของวันนี้นี่แหละนะครับก็ได้รับรายงานมาว่าตอนนี้เพลิงสงบแล้วอยู่ระหว่างการตรวจสอบนี่คุณผู้ชมดูภาพ
โอ้โฮ
เนี่ยฮะบริเวณที่เกิดเหตุนะครับเป็นโรงงานของเฟอร์นิเจอร์คิงของบริษัทสยามเฮาส์แอนด์โฮมจำกัด บริเวณนี้เป็นโรงงานสองชั้นนะครับแนวราบยาวจากพื้นดินยกพื้นสูงเป็นชั้นลอยโดยที่ทำห้องใต้ดินเอาไว้เก็บของเฟอร์นิเจอร์และวัสดุอุปกรณ์ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงฮะบอกว่าโอ้โห การดับเพลิงนี่เป็นไปได้ด้วยความยากลำบากครับ กลุ่มควันก็เยอะความร้อนก็สูงต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือพิเศษนะฮะรวมถึงหน้ากากออกซิเจนครับในการเข้าไปดับไฟดับเพลิง กลุ่มควันเนี่ยฮะหลังจากที่เกิดเพลิงแล้วเนี่ยมันลอยคลุ้งเต็มไปหมดเลยแถวนั้น ด้านในนะฮะเขาบอกว่ามีเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปเนี่ยรอการส่งออกแล้วก็วัสดุเยอะแยะมากมายอาทิเช่นไม้อัด พาเลทวางสินค้าแล้วก็เมล็ดพลาสติกนะครับซึ่งทั้งหมดที่บอกมาเนี่ยมันเป็นเชื้อไฟอย่างดี
ค่ะ
ต้นตอของเพลิงนะครับอยู่ที่บริเวณชั้นล่าง การที่จะเข้าไปดับเนี่ยมันยากเหลือเกินมันร้อนมากควันก็เยอะนะครับ ก็พยายามกันละฮะฉีดน้ำนะฮะประคองเอาไว้เลี้ยงเอาไว้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวพิเศษคือว่าความที่เพลิงมันไหม้อยู่นานเขากลัวว่าอาคารมันจะถล่ม
อืม ใช่ค่ะ
แล้วมันไหม้อยู่ข้างล่างอ่ะมันไหม้เยอะมากนะฮะถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างยิ่ง อีกหนึ่งอุปสรรคที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันแคบครับ มันก็เลยเข้าไปไม่ถึงจุดต้นเพลิงนะฮะไอ้ภายในโกดังเนี่ยเขาบอกวัสดุที่มันจะทำให้ติดเพลิงเนี่ยมันเยอะมากเยอะเหลือเกินไอ้ที่บอกมาเนี่ยยังไม่รวมถึงไม้และทินเนอร์
อื้อฮือ
มันเยอะฮะโชคดีนะครับว่าไม่มีผู้ที่ติดอยู่ด้านใน ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเพราะว่าอะไรคุณผู้ชม มันเป็นวันหยุดงานพอดี
อ๋อ
ถ้าหากว่ามันเกิดช่วงที่คนทำงานเนี่ย เขาบอกว่าน่ากลัวมากนะเพราะว่าเพลิงมันลุกไหม้เร็วเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าแน่นอนละนะฮะมันเกิดขึ้นแล้วก็พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่สุดท้ายก็สามารถควบคุมเพลิงได้ในช่วงเช้าวันนี้ ประชาชนละฮะที่พักอาศัยแถวนั้นเดือดร้อนครับ เพราะว่าไอ้กลุ่มควันเนี่ยมันลอยขึ้นไปเยอะมากๆนะครับก็เลยต้องมีการฮะเร่งฮะหาศูนย์อพยพให้กับประชาชนที่อยู่แถวนั้น
ค่ะ
ได้พักพิงก่อนแล้วก็มีการสวมหน้ากากอนามัย
อืม
ทางบริษัทสยามเฮาส์แอนด์โฮมนะครับเขาก็ออกมาแถลงการนะครับบอกว่าไม่มีผู้ที่เ, เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขอขอบคุณครับเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกหน่วยงานที่มาช่วยกัน แสดงความเสียใจนะครับต่อชุมชนโดยรอบ จากผลกระทบในครั้งนี้เพราะว่าควันมันหนาแน่นแล้วก็กลิ่นสารเคมีเนี่ยมันกระจายไปหมดเดี๋ยวจะเร่งฟื้นฟูพื้นที่ให้
ค่ะ
นะครับให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะครับก็เดี๋ยวจะมีการสนับสนุนแล้วก็ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่เดือดร้อน
ค่ะ
อย่างรีบเร่ง โดยเร็ววัน โอ้โห
โอ้ควันน่ากลัวมากตอนที่ความร้อนสูงที่พี่ก๊อฟบอกว่าเอากล้องอินฟราเรดส่องเข้าไปดูน่ะ ควันมันถึงเป็นสีดำขนาดนั้น และคิดดูคนอยู่ใกล้เคียง
มันจะมีอยู่ภาพหนึ่งไม่แน่ใจทีมงานเราพอมีไหมที่เขาแบบถ่ายจากอยู่มุมหนึ่งอะแล้วก็แบบว่าเป็นเป็นซอยถนนนะแล้วมองเข้าไปแบบมันดำปิดปีมัน น่ากลัวมาก
มีผลกระทบนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องมีเขม่ามีควันที่ไปอยู่ตาม
ใช่
คือถ้าคนอยู่แถวนั้นน่ะ มันก็จะมาติดตามเฟอร์นิเจอร์ตามอะไรเนี่ยเยอะไปหมดนั่นเนี่ยเขม่าเต็มไปหมดเลย
นี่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  โอ้โห
ไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะและช่วงนี้ต้องบอกว่าเรารายงานเรื่องไฟไหม้ตลอดเลยนะพี่ก๊อฟ
จริงๆ ตั้งแต่ต้นปีมา
ใช่
นี่แทบไม่ได้เว้นสักวันเลยนะตั้งแต่เรารายงานมา
พี่ๆนักดับเพลิง
มีแทบทุกวันจริงๆนะฮะ
ทำงานกันหนักมาก
ก็เลยต้องแบบฝากเนี่ยครับอย่างที่บอกคือแบบฝากตรวจหน่อยนะ
ค่ะ
มันบางทีมันอาจจะเก่า
อืม
สายไฟมันอาจจะโดนหนูกัดหนูแทะอะไรกันแล้วแต่เนาะตรวจอย่างละเอียดครับมันมีข่าวแบบนี้ทุกวันจริงๆนะ โอ้โหดูสิ
เนี่ยตอนที่มัน
ดูภาพสิ
ควันตอนที่มันม้วนเป็นเกลียวขึ้นไปนี่โอ้โหเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆและคิดดูถ้าวันนั้นเป็นวันที่ลมแรงพี่ก๊อฟ
โอ้โห
ไม่อยากจะนึกนะพี่นะนึกถึงฮาวายเอยนึกถึงที่เมืองนอกเอยอะ
นี่คุณดูควันนี่ดูควันอันนี้ออกมาจากในโรงงานนะ
ค่ะ
มันจะมีพวกปล่องต่างๆอ่ะมันออ่กมาจากข้างในอ่ะ
ใช อืม นี่ก็ถือว่ามีลมระดับหนึ่งนะแต่ถ้าลมกันโชกแรงแล้วลมไปติด
ใช่ อ๋อ
อย่างอื่นอะ
มีอย่างหนึ่งนี่นี่นี่ดูภาพนี้เห็นไหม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 
น่าดูสิ เนี่ยควันม้วนขึ้นไปเป็นสีดำทะมึนเลย
เขาบอกว่ามันมีอยู่จังหวะหนึ่งโชคดีว่าระหว่างที่กำลังดับเพลิงอยู่นะฮะมันมีจังหวะฝนตกมาอยู่ช่วงหนึ่ง
อื ม
เลยช่วยระงับให้ควันมันเบาบางลงได้บ้าง
ค่ะ
โอ้โห น่ากลัวจริงๆ
จริงค่ะ ถ้าเห็นพี่ก๊อฟบอกที่เรารายงานกันเราจะบอกประจำเลยไม่ว่าจะบ้านคน
อืม
อาคารพาณิชย์หรือว่าโรงงานทั้งหลาย
ใช่
ตรวจสอบถึงรอบแล้วตรวจสอบบางทีมันอาจจะอาจจะเจอจุดเล็กๆน้อยๆแล้วป้องกันเอาไว้ก่อนได้เพราะอันนี้เราก็ยังไม่ไม่รู้สาเหตุเนาะว่าเกิดจากอะไรกันแน่ใช่ค่ะ
ด้วยความห่วงใยนะครับ อืม
นะอ่ะไปที่เรื่องต่อไปคุณผู้ชมค่ะปกติเวลาเราเห็นปลาเยอะๆเราจะดีใจ
เออ
ปลาเยอะเราก็จับมากินปลาตายแล้วก็ช้อนขึ้นมากินแต่ถ้ามันเยอะมากๆแล้วมันส่งกลิ่นเหม็นเน่าจนชาวบ้านเดือดร้อน
เออ อย่าบอกว่าคางดำอีกแล้วนะ
คางดำ บวกกับปลานิลพี่ก๊อฟเอ้ยอันนี้เกิดขึ้นรอบสองแล้วไปดูกันค่ะ
โอ้โห ฮะ
เนี่ยดูคุณผู้ชมมันเยอะมากที่เห็นขาวๆนั่นแหละปลาทั้งนั้นเลย
นั่นน่ะเหรอ นี่ปลาหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เหตุนี้นะคะเกิดขึ้นที่พื้นที่คลองชลประทานเลียบถนนสุขุมวิทสายเก่าค่ะบริเวณหน้าประตูระบายน้ำซอยเทศบาลบางปูนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่ง สะพานไม้คลองเสาธงตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการแค่เห็นภาพยังนึกถึงกลิ่นเลยคุณผู้ชมเห็นแมงวันเห็นแมงวันตอมบ้างเมื่อกี้
ครับ จริง จริง จริง
โอ้โห
ขนลุกเลย
มีปลาอะไรบ้างมีปลานิล
ฮะ
แล้วก็ปลาหมอคางดำ
ครับ
ลอยตายอืดแบบโอ้โหเยอะมากส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงคลุ้งไปทั่วเลยนะคะตอนนี้เดือดร้อนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
อืม
นายยุทธนาหงสานะคะอายุสามสิบสองปีคุณผู้ชมเป็นชาวบ้านในพื้นที่ค่ะแล้วก็เป็นผู้เลี้ยงปลานะคะเขาบอกว่าโอ้โหพี่ครับตอนนี้ไม่สามารถเอาน้ำจากคลองมาเลี้ยงปลาได้อีกต่อไป
เออ
เพราะว่าน้ำเนี่ยจากที่เห็นมีสภาพเน่าเสียค่ะแล้วส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงมากๆเลยกระทบต่อการดำรงชีวิตของชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างมากนะคะณตอนนี้นะพร้อมเรียกร้องค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาตรวจสอบคุณภาพน้ำหน่อยแล้วก็ให้หาสาเหตุที่แท้จริงของการตายของปลาให้ได้โดยเร็วที่สุดเลยนะคะซึ่งกลุ่มชาวบ้าน
ครับ อืม
เขาก็มีการคาดการณ์นะคะคุณผู้ชมว่าสาเหตุอาจจะเกิดจากฝนที่มันตกลงมาอย่างหนัก เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการเปิดประตูระบายน้ำ
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะน้ำจากปากน้ำเขาจะไม่ไหลมารวมกับคลองฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แต่เมื่อมีการเปิดระบายน้ำก็เลยทำให้ปลาจำนวนมากเนี่ยเริ่มทยอยลอยตาย
อื
เขาบอกเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วสองครั้งในปีนี้คุณผู้ชม
ม ครับ
ทั้งนี้หลายฝ่ายก็ยังตั้งคำถามถึงสภาพคลองในพื้นที่สมุทรปราการนะคะว่าเอ๊ะแล้วหลังจากนี้มันยังสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าควรจะมีมาตรการป้องกันหรือว่าดูแลที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากแบบนี้ในอนาคตหรือไม่แต่ปัจจุบันนี้ขออัปเดตหน่อยนะคะทางเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บกวาดไปเก็บปลาที่ตายออกหมดแล้ว
อืม เคลียร์ให้แล้ว
แต่สภาพน้ำเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบกันต่อไปว่าคุณภาพน้ำเอามาใช้ได้ไหมเอาไปรดน้ำต้นไม้ทำเกษตรหรือว่าเอาไปเลี้ยงปลาได้หรือเปล่า
จริง ประเด็นคือมันเป็นน้ำนิ่งไหมล่ะ มันน้ำไหลไหมอะ
น้ำ ปกติเขาก็จะไม่ค่อยเปิดประตูระบายน้ำมันก็จะน้ำนิ่ง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
นิดหนึ่งอืม
เออ แต่ว่าปัจจุบันเขามีพวกไอ้เม็ดอะไรต่างๆที่มันโยนลงไปแล้วมันเคลียร์พื้นที่น้ำให้มันสะอาดขึ้นได้นี่ใช่ไหม
เขาก็ต้องตรวจสอบข้อมูลดูก่อนเนาะว่าค่าน้ำเป็นยังไงตอนนี้คนที่อยู่ ระแวกนั้นน่ะน่าสงสารนะพี่ก๊อฟนะคือเมื่อก่อนน่ะคนไทยมักจะชอบอยู่ริมน้ำ
อืม อืม
บรรยากาศเอ่ยวิถีชีวิตเอ่ย
โดดน้ำเล่น
มันชิล
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ค่อนข้างเกิดปัญหาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อาศัยอยู่ริมน้ำนะ
อืม
อืม
พาไปต่อกันที่จังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ
ที่แห่งนี้เนี่ยเป็นร้านขายอาหารชื่อว่าร้านตะลอนซี
ค่ะ
นะครับ เขาบอกมีผู้ชายคนหนึ่งผู้ชมครับ เขามาอยู่บริเวณหน้าร้านเนี่ย ตระเวนเดินผ่านไปก็ผ่านมาผ่านไปก็ผ่านมา จนถึงจังหวะหนึ่งลูกค้าในร้านเช็คบิลจ่ายเงินแล้วลุกออกจากร้านผู้ชายคนนี้เลยเดินเข้าไปในร้านแล้วไปบอกพนักงานว่า ขอเศษอาหารกินได้ไหม เจ้าของมาเห็น
อืม
เจ้าของบอกไม่ได้
อุ๊ย
ฟังหนีรู้สึกไง
ดูใจร้าย
ฟังให้จบ
ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่านั่นเป็นของที่เหลือแล้ว
อืม
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้แม่ค้าทำกล่องใหม่ให้กิน ไปชมครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับเห็นภาพไหมผู้ชายคนนี้เสื้อดำฮะเดินผ่านไปผ่านมาหน้าร้านเนี่ยครับรอจังหวะแหละเนี่ยรอจังหวะจนแบบว่ามาเห็นพนักงานเนี่ยเก็บเนี่ยจะเอาไปเก็บละเอาไปทิ้งละเขาบอกพี่พี่ อย่าเพิ่งทิ้ง ขอกินได้ไหมอ่ะนี่เจ้าของมาเลยเอ้ยทำอะไรอ่ะ คือจะใส่ถุงเอากลับไปกินบ้านเจ้าบอกไม่ได้ไม่ได้ อันนี้มันของเหลือเขาตกใจนะ
อืม
อุ้ยของเหลือก็ไม่ให้กินที่ไหนได้คนที่ร้านบอกว่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้แม่ครัวทำกล่องใหม่ให้เลย
ค่ะ
เออเอาไปกินจะกินตรงนี้จะกินที่บ้านเอาไปเลยและ เอาน้ำไปด้วย
อืม
และ เอาเงินติดไปด้วย
ให้เงินด้วย
สุดยอดไหม ต้องย้ำร้านอีกครั้งหนึ่งฮะร้านตะลอนซีอยู่ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ทำดีต้องได้รับการชื่นชม ใครผ่านแถวนั้นแวะไปอุดหนุนฮะเพราะว่าเจ้าของร้านน่ารักมากๆเจ้าของร้านนะฮะหลังจากโพสต์แล้วเนี่ยเขาพิมพ์ข้อความไปแบบนี้คุณผู้ชมครับเขาบอกว่า ความหิวมันน่ากลัวจริงๆถ้าหิวแต่ไม่มีเงิน พี่มาหาหนูได้เลยนะ
อืม
เดี๋ยวหนูให้กิน เราก็ไม่ได้มีมากมายแต่เราก็พอมีนะที่จะแบ่งปันได้บ้างข้าวหนึ่งกล่องน้ำหนึ่งขวด คือมันฮิวใจจริงๆกับการทำแบบนี้
ค่ะ
น่ารักเนี่ยน้ำใจคนไทย นะฮะผมว่าต้องรักษาสิ่งนี้เอาไว้เห็นคนยากลำบากเห็นคนมีปัญหาเราต้องเสนอตัวเข้าไปช่วยเขา
จริง
ใช่ไหมล่ะอย่าปล่อย่ผ่านอย่ามองผ่านอย่ามองข้าม
ใช อืม จะบอกคนคนลำบากมีเยอะมากจริงๆนะ
อืม
บางทีเงิน ยี่สิบ บาทสำหรับเราอ่ะถือว่าเป็นแบบแบงค์ย่อยนะ แต่สำหรับคนบางคนนี่คือมหาศาลนะพี่ก๊อฟ
ใช่ จริง
อืม
ย้ำอีกครั้งนะฮะร้านตะลอนซีนะครับอยู่ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองไปอุดหนุนเขากัน
ไปพาไปปฏิบัติธรรมกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้หลายคนนะกำลังเครียดค่ะ ไม่ว่าจะด้วยสภาพปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะคะ สังคมต่างๆนานา และกำลังมองหาสถานที่ค่ะ เพื่อทำให้จิตใจสงบ เราจะพาไปกันที่วัดไซพุทธรังสี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นวัดป่าที่มีความสงบร่มรื่น และอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะ เป็นยังไงไปติดตามจากสกู๊ปนี้กันค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีวัดโบราณเก่าแก่อยู่มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือวัดไสพุทธรังสี ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัย วัดไสพุทธรังสี เดิมชาวบ้านเรียกว่าวัดไสร้าง เป็นวัดที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งมีหลักฐานว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระมหาประสานอนุวัตโต ด็อกเตอร์ ได้เข้ามาจำพรรษา และได้บูรณะวัดขึ้นมาใหม่ จากการสนับสนุนของชาวบ้านในพื้นที่ และได้รับการตั้งเป็นวัดไสพุทธรังสีโดยถูกต้องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยพระมหาประสานอนุวัตโต ด็อกเตอร์ ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สิ่งที่ยืนยันความเป็นวัดร้างเก่าแก่คือโคกโบสถ์ที่อยู่ใต้ดินภายในบริเวณวัด โดยมีการสร้างศาลาครอบไว้ และมีพระพุทธรูปหินทรายโบราณ ซึ่งขุดค้นพบในสภาพที่ไม่มีเศียร และมีแค่บางชิ้นส่วนเท่านั้น ต่อมาเจ้าอาวาสวัดไสพุทธรังสีได้นำมาบูรณะซ่อมแซมใหม่ ให้กลายเป็นพระพุทธรูปที่สมบูรณ์จำนวนหกองค์ เพื่อให้ชาวบ้านและผู้ที่มาปฏิบัติธรรมได้กราบสักการะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางวัดไสพุทธรังสีได้เริ่มจัดให้มีการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งมีแนวทางเจริญรอยตามวัดมเหยง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีคอร์สปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งคอร์สของฆราวาส พุทธบริษัท และพระสงฆ์สามเณร ซึ่งจะจัดขึ้นในวันสำคัญของพระพุทธศาสนา และวันสำคัญของชาติไทย และได้จัดอย่างต่อเนื่องเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันสถานปฏิบัติธรรมยังไม่สามารถรองรับให้เพียงพอต่อความต้องการได้ โดยเฉพาะในฤดูฝน ซึ่งยังไม่มีสถานที่ที่สามารถหลบฟ้าฝนได้อย่างทั่วถึง พระมหาประสานอนุวัตโต ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสจึงได้ริเริ่มโครงการ สร้างวิหารพระพุทธรังสีขึ้น เพื่อประกอบศาสนกิจของสงฆ์และใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานของพระสงฆ์สามเณรฆราวาสและพุทธศาสนิกชน ซึ่งปัจจุบันยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
สำหรับวิหารพุทธรังสีที่กำลังก่อสร้างอยู่นี้นะก็จะเป็นสถาปัตยกรรมทรงไทย นะก่ออิฐถือปูน ซึ่งมีขนาดใหญ่ หกสิบคูณยี่สิบ เมตร เนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตร จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่สวดมนต์ โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยจะเป็นสถานที่เดินจงกรมนั่งกรรมฐานฟังธรรมะสวดมนต์ ถ้าวิหารหลังนี้สร้างสำเร็จขึ้นมาก็เรียกว่าจะสมบูรณ์นะสมบูรณ์เรื่องของการปฏิบัติก็จะสัปปายะใช้ประโยชน์ได้ตลอดทุกฤดูกาล
สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมกันทำบุญสมทบทุนบริจาคสร้างวิหารพระพุทธรังสีได้ที่ธนาคารออมสิน สาขาคลองสวนพลู ชื่อบัญชี วัดไสพุทธรังสี เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม หก หก เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์
สำหรับ การปฏิบัติธรรมก็จะใช้แนวของสติปัฏฐานสี่นะซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของการทำสมาธิควบคู่กันไปกับการทำวิปัสสนาด้วยเป็นการได้สั่งสมกุศลผลบุญนะสั่งสมสติสัมปชัญญะเรียนรู้ธรรมศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมเพื่อการสงบเพื่อการพ้นทุกข์เพื่อแสวงหาความดับทุกข์แห่งจิตใจของเราเพื่อสร้างอริยทรัพย์เพื่อสร้างทรัพย์ภายในของเราแล้วก็ทางวัดไซพุทธรังสีก็มีการจัดคอร์สปฏิบัติธรรม อยู่ตลอดเนืองๆการจัดคอร์สปฏิบัติธรรมนั้นก็ ปัจจุบันก็ถือว่าสะดวกสัปปายะมากผู้ที่มีความสนใจก็ขอเจริญพรเชิญชวน แล้วก็การเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมนี้ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะ
ปัจจุบันนอกจากวิหารพระพุทธรังสียังมีสถานที่พักให้กับผู้มาปฏิบัติธรรมด้วย โดยมีกุฏิที่สร้างใหม่เพิ่มเติมอีก สิบสี่ หลัง เพื่อให้เพียงพอต่อการรองรับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยด้วยความที่วัดไซพุทธรังสีเป็นวัดป่าที่มีธรรมชาติ ร่มรื่น สงบ เน้นการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด และอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ จึงมีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมาปฏิบัติธรรม เพื่อพักใจจากความวุ่นวาย ฝึกสติเรียนรู้ธรรมะ ปล่อยวางความเครียดและความทุกข์ พัฒนาจิตใจของตนให้พบกับความสงบอย่างแท้จริง
อ่าก็ทำบุญร่วมกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อนุโมทนาบุญสาธุด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ายังมีสิ่งดีๆรออยู่ค่ะ